ซุปเปอร์มอลต์พิทักษ์โลกตอนคนแปลกหน้ากับน้ำยาประหลาด
ขอหนูด้วยหนูด้วยค่ะขอหนูบ้างนะคะ
ไม่ต้องแย่งกันได้ทุกคน
โอเจดูนี่สิน้ำยาชนิดนี้เขาบอกว่าจะทำให้ผิวสวยด้วยล่ะ
แล้วพี่ไปเอามาจากไหนเหรอครับ
นั่นไงเขาเอามาแจกฟรีที่หน้าโรงเรียน
พี่จินนี่ผมว่ามันแปลกๆอยู่นะ
ไม่มีอะไรหรอกนะโอเจ คิดมากไปหรือเปล่าเขาก็เอาสินค้าตัวอย่างมาให้เราทดลองใช้ไง อะไรเนี่ยโอ๊ย มือก็เป็นอย่างนี้เนี่ยมาแย่แล้วเห็นไหม ไงดี
อย่าแล้วนะพี่จินนี่
ทำยังไงดีล่ะโอเจ
ฮะพี่โม
อืมถ้างั้นโอเจรอพี่อยู่ที่โรงเรียนก่อนนะ
แจกไปหมดแล้วใช่ไหม น้ำยาสลายกระดูกของฉัน
ขอรับเจ้านายพวกเด็กผู้หญิงชื่นชอบกันมากเลยขอรับ
หลังจากนี้พวกเธอก็จะยิ่งชอบมันมากขึ้นไปอีก
ไหนส่งขวดน้ำยามาพี่ดูสิ
นี่ครับ
เฮ้ยนี่มันมีส่วนผสมของสารเคมีที่มีฤทธิ์ทำลายกระดูกใช่ไหมเนี่ย
เราจะทำยังไงกันดีล่ะครับพี่หมอ
เราคงต้องขอพึ่งพลังจากธรรมชาติกันแล้วล่ะขอพลังจากข้าวบาเล่และความอบอุ่นจากแสงอาทิตย์กลายเป็นซุปเปอร์มอลต์เอาละเด็กๆพี่หมอมาช่วยแล้ว
เคยเรียนมาว่าแสงแดดมีวิตามินดีสร้างความแข็งแรงให้กับกระดูกก็เพิ่งเห็นชัดกับตาวันนี้ล่ะค่ะ
ความสดใสแข็งแรงน่ะต้องมาจากพลังธรรมชาติที่แท้จริงเท่านั้นคราวหลังน่ะอย่าไปรับของประหลาดประหลาดมาจากคนแปลกหน้าที่ไหนอีกนะเข้าใจไหม
พี่หมอ
ซุปเปอร์มอลต์จะปกป้องเด็กๆได้ไหมติดตามตอนหน้านะครับ